สวัสดีครับภูจากช่อง POOH MONSTER นะครับไหนมีใครรอดู Easter egg ของเรื่อง Elemental อยู่บ้างครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมของดิสนีย์แล้วก็พิกซาร์เลยนะครับ ที่เขาจะแอบซ่อน Easter egg เล็กๆ น้อยๆไว้ในการ์ตูนนะครับ และในฐานะแฟนแบบเราก็จะต้องไปนั่งหากันนะครับ ว่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่บ้าง วันนี้ภูก็เลยได้รวบรวม Easter egg มาได้ทั้งหมด 17 จุดนะครับ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันได้เลย ข้อที่ 1 เรามาเริ่มหาสิ่งที่การ์ตูนของพิกซาร์ต้องมีกันทุกเรื่องเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือรถพิซซ่าแพลเน็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็โผล่มาในรูปแบบของเรือ ในตอนที่แม่ของเอมเบอร์นะครับตามเอมเบอร์ไปที่บ้านของเวด ข้อที่ 2 ต่อมานะครับก็ยังคงเป็นสิ่งที่การ์ตูนของพิกซาร์ต้องมีทุกเรื่องเลยนะครับ นั่นก็คือหมายเลข A113 นะครับที่เป็นเลขห้องเรียนของ Animator Disney แล้วก็ Pixar ที่ California Institute of Art ที่ครั้งนี้นะครับก็เป็นหมายเลขห้องของเกลเจ้านายของเวดนะครับในตอนที่เอมเบอร์ไปรอคุยเรื่องการปิดร้าน ข้อที่ 3 ใน teaser trailer ตัวนี้นะครับที่เอมเบอร์กำลังเดินเข้ารถไฟ ซึ่งก็จะเป็นวิดีโอที่ไม่ได้เอามาใส่ในการ์ตูนนะครับ ตรงป้ายชานชาลาที่มีตัวอักษรว่า AHAL นะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เอามาจากตารางธาตุนะครับ โดย A ก็ไม่มีในตารางธาตุนะครับจึงใช้เป็น A เหมือนเดิม ส่วน H นะครับย่อมาจากไฮโดรเจน ซึ่งก็มีเลขอะตอมคือ 1 และ Al นะครับย่อมาจากอลูมิเนียม ซึ่งก็มีเลขอะตอมนะครับก็คือ 13 โดยก็จะออกมาเป็น A113 นะครับห้องเรียนของ Animator Disney แล้วก็ Pixar นั่นเอง ข้อที่ 4 ตอนที่เวดแล้วก็เอมเบอร์ไปดูหนังด้วยกันนะครับ ก็จะมีโปสเตอร์หนังเรื่อง The Good Element ที่เป็นโปสเตอร์จากการ์ตูน The Good Dinosaur ที่คุณพีเตอร์ซอนนะครับเคยเป็นผู้กำกับ ข้อที่ 5 และอีกหนึ่งโปสเตอร์ที่หน้าโรงหนังนะครับก็คือเรื่อง Partly Cloudy นะครับหนังสั้นที่กำกับโดยคุณพีเตอร์ซอน ข้อที่ 6 ในตอนที่เอมเบอร์เข้ามาในเมืองนะครับ ทางด้านขวาก็จะมีร้านที่ชื่อว่า Eat at Ralph Cafe นะครับ ซึ่งก็เป็นการอุทิศให้คุณ Ralph Axelton นะครับ ที่เสียชีวิตในปี 2022 กับโรคมะเร็งตับอ่อนนะครับ ในวัย 56 ปี ซึ่งเขานะครับก็เป็นผู้ที่ช่วยให้คุณพีเตอร์ซอนนะครับ ได้งานแรกกับทางพิกซาร์ในเรื่อง Finding Nemo นะครับ กับหน้าที่ Storyboard แล้วก็ Production Artist โดยคุณราฟนะครับก็ได้มาทำงานกับ Pixar ในปี 1992 ในเรื่อง Toy Story ที่รับหน้าที่ Art Director นะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง Soul กับหน้าที่ Development Artist ที่ดูแลเรื่องการสร้างสรรค์งานภาพ ข้อที่ 7 เรือดำน้ำสีเหลืองที่ชื่อว่า Salty Sea นะครับ มีลักษณะเหมือนเรือดำน้ำในเครื่องเล่น Finding Nemo Submarine Voyage นะครับ ที่ Disneyland California ที่เรือนะครับก็จะพาเราไปท่องโลกใต้น้ำ ด้านล่างก็คือสวยมากๆเลยนะครับ และเราก็จะได้พบกับตัวละครในเรื่อง Finding Nemo ด้วย ข้อที่ 8 ในตอนที่เบอร์นี่แล้วก็ซินเดอร์นะครับเปิดประตูเข้าสู่ Element City ทางด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นตึกสีน้ำเงินที่เป็น Hidden Mickey ข้อที่ 9 ในร้าน Fire Paste นะครับ ตรงโซนที่มีหนังสือขายหน้าปกนะครับ จะมีรูปของอาโรจาก The Good Dinosaur นะครับ การ์ตูนที่คุณพีระซอนทำหน้าที่เป็นผู้กำกับ ข้อที่ 10 ในตอนที่เอมเบอร์ไปส่งของนะครับ ก็จะมีรถยี่ห้อทีโยต้านะครับ ซึ่งก็เล่นคำมาจากโตโยต้านั่นเอง และบนรถนะครับก็ยังมี Hidden Mickey ไว้เยอะมากๆ ด้วยความที่แบบขอนไม้มันเป็นวงกลมนะครับ ข้อที่ 11 การแข่งขัน Airball Game นะครับที่ทีม Wing Breakers นะครับแข่งกับ Crop Duster ซึ่งทีม Crop Duster นะครับที่เป็นฝ่ายแพ้ชื่อทีมนะครับจะแปลว่าการฉีดพ่นที่ใช้เครื่องบินนะครับในการฉีดพ่นแบบยาฆ่าแมลงในพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สื่อถึง Dusty Crop Hopper นะครับจากเรื่องเพนที่เขาก็เป็นเครื่องบินฉีดยาฆ่าแมลงที่ฝันอยากเป็นนักแข่งข้อที่ 12 ในตอนที่เล่าถึงวัยเด็กของเวดนะครับ จะมีโปสเตอร์สีน้ำเงินที่เป็นรูปดาวอะไรบางอย่างนะครับ จากการ์ตูนแอริโอการ์ตูนเรื่องใหม่ของพิกซาร์นะครับ ที่จะฉายในปี 2024 ข้อที่ 13 แฟนสาวของเล็กนะครับที่ชื่อว่าจิบลิที่อ้างอิงจากค่ายสตูดิโอจิบลินะครับที่มีผลงานเด่นๆ เช่น My Neighbor Totoro หรือว่า Spirited Away ซึ่งดิสนีย์แล้วก็สตูดิโอจิบลินะครับก็เคยทำงานร่วมกันที่ในปี 1996 นะครับดิสนีย์ได้ทำข้อตกลงในการซื้อลิขสิทธิ์การจัดจำหน่ายแอนิเมชันของสตูดิโอจิบลินะครับมาในอเมริกา ตลอดจนการดูแลเรื่องการพากย์เสียงแล้วก็บทนะครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนสตูดิโอจิบลินะครับก็จะเห็นชื่อ Walt Disney Studio ขึ้นมาใน trailer หรือเวลาดูการ์ตูนนะครับ นั่นก็แสดงว่าเรื่องนั้นดิสนีย์นะครับได้ซื้อลิขสิทธิ์มานั่นเอง ซึ่งใน Toy Story 3 นะครับก็ยังมีโทโทโร่จากเรื่อง My Neighbor Totoro นะครับโผล่มาด้วยที่เป็นของเล่นของบอนนี่ ข้อที่ 14 หนังที่เวดแล้วก็เอมเบอร์ไปดูนะครับที่ชื่อว่า Pride and Prejudice นะครับมาจากหนังในปี 2005 หรือในชื่อไทยนะครับก็คือดอกไม้ทรนงกับชายชาติผยอง เรื่องราวของอลิซาเบธนะครับหญิงสาวแสนฉลาดแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง กับดาร์ซี่นะครับชายหนุ่มปากแข็ง พูดน้อยแล้วก็แสดงออกทางด้านความรักไม่เป็น ที่ท้ายที่สุดนะครับทั้งสองก็รักแล้วก็แต่งงานกัน ถึงจะแตกต่างกันแค่ไหน ที่เหมือนความต่างของเวดแล้วก็เอมเบอร์ ข้อที่ 15 และมาอีกหนึ่ง Easter egg ของ Elemental ที่ไปโผล่ในการ์ตูนเรื่องอื่นนะครับ นั่นก็คือในเรื่อง Lightyear ตอนที่บัสนะครับไปกดตู้อัตโนมัติ ในนั้นนะครับจะมีขวดน้ำที่ชื่อว่า Wet Water นะครับที่มีหน้าของเวดอยู่บนขวด ข้อที่ 16 ในฉากที่เอมเบอร์ไปส่งของนะครับ จะมีร้านหนึ่งที่เขียนว่า EST 1983 ที่แปลว่าสร้างขึ้นในปี 1983 ซึ่งในปี 1983 นะครับ ก็มีเหตุการณ์สำคัญก็คือ ในตอนนั้นนะครับ Pixar เป็นแผนกคอมพิวเตอร์ของบริษัท Lucasfilm และก็ได้สร้างภาพความละเอียดสูงภาพแรกนะครับ ที่ชื่อว่า The Road to Point Reyes ซึ่งตอนนั้นนะครับ Pixar เป็นที่รู้จักในชื่อ Graphic Group ก่อนที่จะแยกตัวออกมาในปี 1986 นะครับในชื่อ Pixar และในปี 1983 นะครับ ก็ยังได้คุณจอห์น รัสซิเทอร์นะครับมาทำงานกับลูคัสฟิล์มที่ดูแลเกี่ยวกับ CGI Animation และเขาก็ยังมาร่วมทำงานกับ Pixar ในตอนที่แยกออกมาจากลูคัสฟิล์มนะครับในปี 1986 ที่เขาก็เป็นผู้กำกับ Toy Story A Bug's Life Toy Story 2 Cars และก็ Cars 2ข้อที่ 17 ในตอนที่พี่ชายของเวดนะครับที่ชื่อว่าอารันเรียกลูกเขาว่ามาโคแล้วก็โปโล
Marco Polo!
ซึ่งก็เป็นการเปรียบที่มาจากการเล่นมาโคโปโลในสระน้ำนะครับ ซึ่งก็จะเลือกผู้เล่นมา 1 คนนะครับ เป็นคนหาแล้วก็ทำการปิดตา จากนั้นนะครับก็ให้คนอื่นๆไปหาที่แอบในพื้นที่ในสระตามที่กำหนด จากนั้นคนหานะครับก็จะตะโกนว่ามาโค และอีกฝั่งคนเล่นนะครับก็จะตอบกลับว่าโปโล ซึ่งคนหานะครับก็จะต้องตามหาอีกฝั่งนะครับตามเสียงที่ได้ยินว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อให้คนที่โดนมาเป็นแทนและนี่ก็คือ Easter egg ทั้งหมดที่ภูหามาได้นะครับ ถ้าใครเจอจุดไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ จะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ทำคลิป 50 เรื่องจริงของ Elemental แล้วแบบทุกคนมาคอมเมนต์ว่าเออชอบเรื่องนี้กันนะครับ คือแบบใจฟูสุดๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันกับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
If you steal the show.